มาดูข้อดีของฝาอุ้มนะครับ เปิดหาซี่รอบได้ครับ ดีดีมากเลยครับ ถ้าทำอย่างเงี้ย ดีมากเลย <coughs> ก็นี่ท่อแบบนี้ก็ดี ดีพิเศษหน่อยก็คือว่ามันสามารถมองเห็นเกลียว นี่ แบบนี้มองเห็นเกลียวแล้วก็ เห็นฝั่งนี้ได้ครับก็คือปกติข้าวโพดหรือว่าอะไรดินมันจะแซะมันจะติด เราสามารถแซะออกได้ครับ แคะดินก็ ปัญหาหลักที่ที่เจอเจอก็คือว่าถ้าเราแซะออกไม่ได้ครับมันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นดินแข็งๆ เป็นผงแป้งอะ เจอความชื้นมันก็แข็งครับ
จบแล้ว
แล้วก็เม็ดเบียดแล้วก็แตก
ต่อไปต่อไป ตัวไหนตัวนี้นะ
เม็ดข้าวโพดแตกครับนี่
ตัวนี้นะ
แบบนี้ง่ายครับอันนี้ก็ซ่อมง่ายครับอันนี้จะเอาซี่รอบล่างลงไปทำครับ
เอา เอาเขาเห็น
ไปทำใหม่
ตัวนี้นะ มาเอากุญแจลงลงไปลงไป
นี่ แบบนี้บอกเลยว่า <laughs> เคยเล่นเล่นเพชรเจริญแล้ว มาเจอกองอยู่นี่ครับเหนื่อยครับเหนื่อยก็เลย ต้องก๊อปของเพชรเจริญไปทำแต่ก็ซื้อชุด ซื้อชุดท่อต่อจากเพชรเจริญ มาเดินท่อครับข้างๆ ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะฝุ่นไปใช้ขีด จักตัวโอ้ยน็อตหายโอ้เดี๋ยวเบิ่งลูกไส้ข่อย
มัดไว้
เออเออ เด็กเรียนพิเศษครับเด็กเออครับ
มาถึงเพชรให้
ออกไป
แดงไม่พอหรอก มันอยู่ข้างใต้
ก็แต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะต้องเป่าทุกวันนะไม่เป่าแทบตันเลยแหละ
มา
ไม่ได้
โหมันก็หอดอ่ะ มามา โอ้โหหอด หอดเด็ก
เดินใหม่
เอาหัวลงมาเลยเอามือลงมาเลย
นี่ก็สวิงร้อยแปดครับที่แรกก็ที่ คันแรกของผมเพชรเจริญออกมา หลายคนถามว่าจำเป็นไหม มันจำเป็นต้องเทร้อยแปดสิบด้วยเหรอ
ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมก่อนเอาขึ้นมาสูงๆกว่านี้ไง
หลายคนแขวะผมเยอะครับ
แต่มันจะมันจะมีแห้งไหล
ทุกวันนี้ดูสิครับ แทบทุกคันอะ บอกว่าร้อยแปดสิบไม่จำเป็นครับ ช่วยได้เยอะมากครับช่วยได้เยอะมากร้อยแปดสิบ
เอาตัวนี้วะ ตัวนี้วะ ตัวนี้กวน เอา
จำเป็นไหมจำเป็นมากบอกเลย <laughs> บักแดนอยู่ข้างล่าง
มันจะสั่นไปละ
สิเรียกว่าน็อตสามตัวหนึ่ง
ไม่ เอาเอาตัวนั้นแหละตัวคือตัวนั้น
ให้น็อตสามตัวนี่นี่
ตัวล็อกตัวโป๊ะมันกับตาเกิน
นี่มันจะเห็นซี่รอบหมดครับขัน ขันตรงนี้ง่ายครับ กิตรีก็จอด ลักกี้ก็จอด เดก้าก็จอด จินล้อจอด
คือแข็งจังวะ
แมคโครจอดจอดหมดครับ
ใหญ่กว่านี้ไหม ฮะ
จอด
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ นี่ก็ดีบอกกันมาได้ เบอร์ยี่สิบสองก็ได้ยี่สิบสามก็ได้ มันติด มันยากหัวมันก็ติด ไม่เบอร์ยี่สิบเอ็ดตัวนั้นมันพอดีเด้มันกันนั้นเลย กดซ้ำเลย เอา
ออกไป
หึแข็ง
เฮ้ย
แข็งแข็ง
มีแต่แข็งกับแข็ง กินนี่หลายกูมู เพิ่มกินนั่น